สวัสดีครับ 22 มีนาคมครับ 2567 ครับ วันนี้ <coughs> พาเพื่อนๆมาชมครับ พาผู้ติดตามนะครับ มาชม ชุดใบวายนะครับ อันนี้ เป็นของน่าจะเป็นของที่ตลาดทั่วไปที่ทำขายกันอยู่นะครับนี่ฮะ ตัวนี้ครับ <coughs> ตัวนี้นะครับใบวาย นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเหล็กน่าจะเป็นเหล็กธรรมดานะครับเหล็กแผ่นนะฮะ ไม่มีความแข็งนะครับเหล็กตัวนี้ฮะไม่มีความแข็งนะครับ แต่ส่วนเหล็กแต่ใบวายของผมนี่ตัวนี้ครับตัวนี้นะครับ จะเป็นเหล็ก แข็งพิเศษครับชุบแข็งนะครับนี่ครับชุบแข็งมาแล้วครับ พร้อมประกอบนะครับ ข้อแตกต่างของ ใบวายตามท้องตลาดทั่วไปก็ จะประมาณนี้ฮะแต่ของผมจะเป็นคมนะฮะคมจะลึกกว่านะครับคมตัวนี้จะลึกกว่านะครับสเปคเท่ากันหมดครับสเปคเท่ากันหมด แต่ของผมจะหนากว่านะครับของผมจะหนา6มิลนะครับใบวาย ตัวใบวายจะหนา6มิลนะครับ แล้วก็ องศา ก็ของผมอยู่50องศานะครับ แต่ใบท้องตลาดทั่วไปก็น่าจะอยู่ประมาณ ใน25องศานะ25องศาก็ ข้อดีของผมก็ใบวายของผมก็คือถ้า <coughs> เราจะวางใบวายอย่างนี้เนาะ การตัดก็จะเรียบขึ้นนะเรียบขึ้นกว่าเยอะนะครับ คือให้ นี่ครับ ก็ หญ้าจะสูงจากพื้นประมาณแค่2 เซนนะครับ ความเรียบนะฮะความเรียบของพื้นนะครับจะสูงประมาณ2 เซนนะครับ แล้วก็ คลิปนี้จะยาวหน่อยครับคลิปนี้จะยาวหน่อยเพราะว่าผม เปรียบเทียบ ใบวาย ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับกับใบวายของผมนะครับจุดของผมนะครับ คลิปนี้จะยาวกว่า <laughs> ปกตินิดนึงครับ เพราะว่าผมได้ ตัวชุดใบวายตัวนี้มาเพื่อนส่งมาครับเพื่อนส่งมาให้ผม ถ่วง balance ให้นะครับตัวนี้ครับ ครับเนี่ยชุดนี้ครับ ใส่ใบวายตลาดทั่วไปก็สถานเหมือนกันครับสั่นนะ โอเคนะครับ นี่ครับใบวายช่างแดงโคราชนะครับตัวนี้ครับ หนา6 มิลครับ ก็ทำคม2ด้านครับทำคม2ด้านเหมือนเดิมครับ2ด้านเหมือนเดิมชุบแข็งครับอย่างดีครับ นี่ครับ ของผมจะเป็นหูยึดลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ครับ หูยึดสำเร็จนะครับฝั่งนี้ทำเกลียวนะครับ ที่หูยึดเนี่ยทำเป็นเกลียวนะครับ ตัวนี้ฮะ แล้วก็ใช้น็อตตัวเมียล็อกอีกครั้งหนึ่งฮะ กันคายนะครับน็อตล็อกกันคายอย่างดีครับ ไม่ใช่จะเอาน็อตร้อยเอานะครับ ไม่ใช่น็อตร้อยนะครับ ตัวนี้ชัวหูยึดเนี่ยจะทำเป็นเกลียวนะครับ ก็ตามนี้ครับ ถ้าสนใจก็ โทรมาทักษะ โทรมาได้ครับ 085-0233116 ครับ ช่างแดงโคราชนะครับ add ไลน์เบอร์นี้เลยได้ครับ add ไลน์เบอร์นี้ได้ครับ ใบไวช่างแดงโคราชครับ original ครับ <laughs> คุยง่ายครับผมสวัสดีครับ ช่างแดงครับ ช่างแดงครับ คุยง่ายครับสโลแกนของผมครับ ช่างแดงครับ คุยง่ายฮะสวัสดีครับ